มาที่เราสร้างนกที่บ้านไร่อยู่กัดที่อยู่อ๋อนี่นั่นอัดลากลุงอาสนากินาเลยแม่อยู่ฮอนลักอัดหมดสาหามงอนี่เป็นโลหามพอกันมันในน้ำออกหมดไปดี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปช่องอุ๊ชิตับ Channel ครับวันนี้อุ๊ชิตับ Channel จะนำพาพ่อแม่พี่น้องและก็ท่านผู้ชมมาสะสมพระบ้านๆกันครับก็สะสมโดยการใช้เวลาสร้างมูลค่าให้กับตัวพระนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องใครมีพระก็เก็บไว้ครับมีเหรียญมีพระมีแบงค์มีอะไรก็แล้วแต่เก็บไว้ครับเพราะว่าในวันข้างหน้านี่มีราคาแน่นอนวันนี้ผมก็หยิบยกหลวงพ่อคูณนี่ครับเป็นเนื้อผงครับนี่ครับมาดูรุ่นกันครับพ่อแม่พี่น้อง รุ่นฉลองพิพิธภัณฑ์นี่ครับวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมา4 ตุลา 2552นี่ครับผม ก็ถึงจะเป็นพระใหม่ๆแต่ว่าอนาคตนี่ อาจจะมีเซียนๆอาจจะตามหาก็ได้ครับใครมีพระรุ่นนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับพี่น้องเรามาสะสมพระแล้วก็ใช้เวลาในการสร้างมูลค่าให้ตัวพระนั่นเองพ่อแม่พี่น้องหรือก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมได้ดูกันก็ ผมเชื่อว่าอนาคตนี่พระหลวงพ่อคูณนี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณนี่ราคาดีแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าขอให้แท้เท่านั้นครับยังไงก็ยังมีคนตามหาอยากได้มาบูชาครับวันนี้ก็อุ๊ชิตับขออนุญาตลา FC แล้วก็พ่อแม่พี่น้องไปก่อนก็เดี๋ยวมีพระมีเหรียญดีๆเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำแล้วก็จะมาชวนพ่อแม่พี่น้องมาสะสมพระกันเนาะโดยใช้เวลาในการสร้างมูลค่าพระนั่นเองพี่น้องวันนี้อุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ